ไมล์ของคันนี้นะคะ วิ่งไป 60,000 ต้นๆนะคะ ตัวไฟหน้านะคะจะมีที่ครอบให้ด้วยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ออโต้นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ 4 จุดใช้งานได้ปกติเลยแม็กไลเนอร์สมบูรณ์สภาพดีมากๆเลย เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะคะ ได้หน้าจอ touch screen เดิมๆจากโรงงานนะคะ อันนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control แล้วก็มี voice control ให้ด้วย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน 2 ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ 4 ประตูนะคะ ตัวท็อปด้วยไมล์น้อยด้วยแล้วก็ผ่อนถูกด้วยนะคะ กับคันนี้เลย Ford Ranger นะคะ 2.2 XLT Double Cab ปี 2021 นะคะ เรามาดูรถกันนะคะว่าจะน่าใช้กันมากขนาดไหนนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าแต่งสีดำสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเนียนๆเลย แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะจะมีที่ครอบให้ด้วยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ออโต้นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ตัวแม็กนะคะจะเป็นแม็กเดิมๆขอบ 17 นะคะ สวยๆเลย แล้วก็คันนี้นะคะจะได้ยาง Bridgestone นะคะ ดอกยางเหลือๆ ใช้งานได้ยาวๆ ใครซื้อไปก็คือไปลุยได้เต็มที่เลย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ กระจกพับไฟฟ้า แล้วก็มีบันไดเหยียบให้ด้วยนะคะ มีคิ้วกันสาด มี rack หลังคาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูรอยอาร์คกันบ้างนะคะรอยอาร์คของคันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างรอยอาร์คสวยๆเลย แล้วก็รอยอาร์คมีครบนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ ก็คือเดิมๆนะคะ ซอกประตูน็อตเดิมๆน็อตไม่เคยแกะนะคะ ทุกตัวรอบคันเลยนะคะ รอยตรงรอยแต้มก็คือยังอยู่ครบนะคะ คันนี้สวยๆเลย แล้วก็ประตูนี้เป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูกันบ้างนะคะ รอยอาร์คประตูนี้เหมือนกันนะคะ สวยๆนะคะ คมกริบเลยนะคะ อันนี้แล้วก็ตรงประตูนะคะจะมี หุ้มหนังให้ด้วยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ ก็คือไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลย ด้านหลังมีที่ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ สวยๆเลย ท้ายสวยๆไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไม่เคยชน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ4 จุด 4 จุด <laughs> ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็นี่มีตัวยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ท้ายเดิมๆสวยๆนะคะแม็กไลเนอร์สมบูรณ์สภาพดีมากๆเลย เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะคะน็อตฝั่งนี้นะคะไม่เคยแกะนะคะ นี่รอยแต้มจากโรงงานรอยอาร์คก็ยังอยู่ครบนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้ นี่ปิดเบาๆก็คือปิดได้แล้ว ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้กันนะคะ รอยอาร์คตรงนี้กันบ้างนะคะ เหมือนกันเลยสวยๆเลยนะคะคันนี้เดิมทั้งคันนะคะรถไม่เคยตัดต่อมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูชุดเครื่องมือกันบ้างนะคะคันนี้ชุดเครื่องมือก็คือมีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรอยอาร์คอีกประตูหนึ่งกันบ้างนะคะ จะได้ครบทั้ง 4 ประตูนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะรอยอาร์คประตูนี้ค่ะเหมือนกันเลยนะคะ สวยๆเลยบอกอย่างที่บอกไปนะคะคันนี้นะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ นี่แล้วก็พวกน็อตอะไรอย่างนี้ก็คือไม่เคยแกะนะคะน็อตเนียนๆแผ่นเพจก็คือมีให้ครบเลยนะคะคันนี้นะคะมีกุญแจให้2ดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ สวยแล้วก็สภาพดีกว้างมากๆเลยนะคะได้เบาะหนังทั้งคันเลยเบาะหนังนะคะ สภาพดีนะคะ แล้วก็ได้หน้าจอทัชสกรีนเดิมๆจากโรงงานนะคะ อันนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ ฟังเพลงโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ พวงมาลัยของคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control แล้วก็มี voice control ให้ด้วย เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ นี่หมุนได้ง่าย ๆ เลยหนูใช้มือเดียวหมุนก็คือหมุนได้สบายเลยนะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลก็คือสภาพดีมาก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยคอนโซลใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีชุดเครื่องมือชุดคู่มือให้ครบเลยนะคะ ชุดคู่มือมีให้ครบเลย ด้านบนของคันนี้นะคะ กระจกจะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ แล้วก็พวกไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลย มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ ไฟด้านหลังคือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ตรงที่บังแดดผู้โดยสารนะคะ มีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยมีกระจกสองหน้าให้ด้วยนะคะไมล์ของคันนี้นะคะ วิ่งไป 60,000 ต้นๆนะคะ ก็คือหาแล้วก็ตกปีละประมาณ 15,000 ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะมีลำโพงให้ 6 จุดนะคะ ก็คือฟังเพลงได้ทั่วถึงแน่นอน เดี๋ยวหนูจะลองไปนั่งเบาะหลังให้ดูนะคะ ให้ทุกคนดูว่ามันกว้างกันมากขนาดไหนนะคะ ห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากนั่งสบายมากนะคะ เหยียดขาได้สบายเลย แล้วก็นี่หนูชอบมากเลยมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ที่วางแก้วก็มีให้นะคะ แล้วก็ตรงด้านหลังนะคะจะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากนะคะคันนี้สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องของคันนี้นะคะ สวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสตาร์ทกันเลย มาดูตัวคานกันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านซ้ายก่อนเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะนะคะ คานเดิมๆสวยๆนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ สามารถเข้ามาดูที่เต็นท์ได้เลยนะคะ นี่รอยแต้มจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ ด้านขวาก็เหมือนกันนะคะ สวยๆเลย แล้วก็ฝากระโปรงเดิมๆนะคะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตเนียนๆนะคะ ฝากระโปรงจะเป็นไฮดรอลิกนะคะ เปิดปิดได้สบายมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วย แล้วก็นี่รอยแต้มจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ ทั้งเรารับประกันเครื่องเกียร์1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ลดไปเลย 30,000 บาท เหลือ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเพียง 8,000 ต้นๆ ตลอดอายุสัญญานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ซื้อสดไม่เก็บ VAT แน่นอน แล้วก็จะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศเลย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ แบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 4 เพจตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย บ๊ายบาย